ต่อไปก็จะเป็นยาหัวบีบ ยาเกี่ยวกับ มะไขหลังหรือว่ายา ล้างไตนะเจ้า แล้วก็ เป็นตัวเปิ้นฮ้องว่าหน่วยไตข้างในนะเจ้า ก็วิธีการกินก็คือเก่าแต่ว่าการใช้ยา สิบห้าถึงสามสิบ หยด คนทั่วไปนะเจ้าถ้ายังบ่ได้มีปัญหาโรคไตหมายความว่ามีค่า บี ยู เอ็น เนี่ยบ่เกินซาวหรือว่า ครีเอตินีนนะเจ้า ซี อาร์ เนี่ยบ่เกิน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยให้กิน สิบห้า หยดนะเจ้าพัดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินหรือว่าเป็นโรคมะไขหลังโรคไตแล้วฟอกไตแล้วช่วงแรกนะเจ้าต้องปรับฟอร์มูล่าให้เป็นสามสิบหยดกินมื้อเช้ามื้อสวยมื้อแลงคือกันนะเจ้ากินต่อเนื่องให้ได้อย่างน้อยสามเดือนแล้วแต่อาการว่าท่านเป็นมากเป็นน้อย แล้วก็ถึงจะมาปรับยาแถมครั้งหนึ่งแต่ถ้าคนทั่วไปอยากจะล้างไตหรือว่าล้างมะไขหลังเนี่ย ให้ใช้สิบห้าหยดนะเจ้าผสมกับน้ำสามารถใช้จอกแก้วนี้ได้นะเจ้า จอกแก้ว สองออนเนี่ยที่แก้มหอม แจกให้ฟรีเนี่ยใส่ได้เลย ก็กินต่อเนื่องนะเจ้าสำหรับคนที่ฟอกมะไขหลังหรือมีปัญหามะไขหลังต้องกินนะเจ้ากินตลอดไปกินสองปีสามปีสี่ปี จนกว่ามะไขหลังท่านจะกลับมาสมบูรณ์และสะอาดคือเก่าเจ้า อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับยาน้ำหัวบีบนะเจ้ายอดนิยม ฟอกมะไขหลังนะเจ้า